กับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา ดองกีคองโอโลมากองลงโอเอียง ออีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงกันก็เป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันและรู้ไหมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงความที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อน อ่าจะให้ดีเธอยอมก่อน จะให้ดีเธอยอมก่อน โอ้โหอ่ะเดี๋ยวจะเพิ่งเปิดเพลงนะอ่ะคือจริงๆอ่ะร้องบนเวทีพยายามหลายรอบแล้วอยากจะชวนขึ้นมาร้องบนเวทีกันมาเต้นบนเวทีไม่มีใครกล้าขึ้นฮะเขาบอกว่ากลัวลูกจะเห็นกลัวสามีจะเห็น เอาวันนี้ใครขออนุญาต ลูกมาดูแล้วครับ ขออนุญาตลูกมาดูแล้ววันนี้ขอกลับดึก <laughs> ขออนุญาตสามีมาดูแล้วบอกว่าวันนี้ขอกลับดึกอ่า
พอยกมือ
ขออนุญาตแล้วใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่กลับดึกอะค้างเลย
อ่ะกลับดึกอยู่ลึกๆในซอยเปี่ยวได้ป่ะ
ใช่ใช่
<laughs> มาเพลงต่อไปมาเลยแล้วเดี๋ยวจะมีของรางวัลแจกให้ด้วยนะครับ ของรางวัลจะพอไหมเนี่ย อ่ะ มา มาเต้นเดี๋ยวกลางเพลงผมจะมอบของรางวัลให้ มันไม่ balance กันเลยครับผอมาทางนี้ดีกว่าครับ คนน้อยกว่า น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดไผแดต้องการจะมีชายใดไผแดต้องการไม้ปองรองกันแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแล้วมาเงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแท้เด้ออายเด้อจงมาดีน้องแน่สักหน่อยฮักน้องบ่อยๆแล้วน้องได้ปล่อยดีใจ ไหนใครในนี้มีใครคนพัทลุงบ้างครับ คน คนนี้ พัทลุงสองคนกรุงเทพหมดเลยกรุงเทพหมดเลย เมื่อโอกาสดากลับมาหาพี่เถ น จากกันเลยรีบหนีพี่ไป โอ้ที่รักเจ้ามาแค่ไหน พี่ยังยกให้ไปทั้งสองตารางวา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โต เป็นตึกบางกันโลแต่ยากก็มุงหลังคาเราอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตาที่จากพี่ยาไปอยู่หลังคาสีแดง โอ้เตรียมของมาแจกแค่เก้าชิ้นเองทำยังไงดีอะเนี่ย อ่า ปิดไฟใส่กลอนเก็บเหล้าหมูกรอบคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำ ลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นชม ขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพียงพร่ำบอกรักมา จะปังหัวใจ หัวใจรักคุณนานๆรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา ไหนเมื่อกี้ใครมาเต้นก่อนนะครับไหนกรุ๊ปไหนใครมาเต้นก่อนผมแจกรางวัลก่อนอ่ะ อ่ะจำได้อ่ะผอมาเต้นก่อนแจกยาดมโป๊ยเซียน อ่ะอ่ะกรุ๊ปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าถิ่นบ้างนะฮะ น้องใส่เสื้อลายใช้ไลยิ่งนะชมยงจมูกน้ำนางกระโดงคิ้วโค้งกระโดงลูกเกี้ยวสาวใดมาสวยสวยมายังไม่ถึงครึ่งเสี้ยวใส่เสื้อดอกลายสีเขียวสวยนักเดียวติดตึงถึงใจ ผมดกอกตึงเต่งตึงตึงใจจริงๆของแฟนเป็นตึงทุกสิ่งหรือว่าต้องชื่อสามไว้เสื้อลายตัวนี้ก็ซื้อดีใช่น้องซื้อให้ผมจับดูหน่อยได้ไหมนิ่มมือหรือไม่เสื้อลายคนดี อ่ะ แล้วถ่ายรูปส่งให้ให้ให้เพื่อนผมดูหน่อยนะเขาเป็นเจ้าของยาดมโป๊ยเซียน อ้าวได้แล้วก็กลับเข้าไปนั่งเลยแหละเอาคืนนะ